สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมของนักเรียนเช่นเคยค่ะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ไม่ทราบว่าคิดถึงกันบ้างไหม เราเรียนออนไลน์กันเช่นเดิมนะคะ นักเรียนค่ะ เรื่องราวที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ อยู่ในหน่วยที่ 18 การ เขียนชำนาญงานสร้างสรรค์ เรื่องราวที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการเขียนย่อความจากเรื่องสั้นนะคะ อยู่ในมาตรฐานท 2.1 ป.4/4 นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเรียน แน่นอนค่ะ เจอกับครูโสมนี่ต้องมีเบรนยิมกันซะก่อนนะคะ ขยับร่างกายของตัวเองกันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะเรียน ในรายวิชาภาษาไทยกันตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ Brain Break ขยับตัวขยับรู้ค่ะ
พี่บีมคะมีโต๊ะมาตั้งไว้ทำไมเหรอคะ
อ๋อโต๊ะในวันนี้เนี่ยพี่บีมก็จะเอามาให้น้องๆประกอบกิจกรรมครับผม ซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำเนี่ยมีทั้งหมด4ท่า4ท่าแล้วก็มี7จังหวะด้วยกันครับผม
พี่แพรกับน้องๆยังทำไม่เป็นเลยค่ะ พี่บีมช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับท่าแรกเนี่ยเราจะเป็นตบโต๊ะ7จังหวะครับผม ลองดูนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7ครับผมส่วนท่าที่2เราก็จะเป็นตบโต๊ะ1 2ตบมือ
ค่ะ
3 4 5 6 7แล้วก็จะเป็นท่าที่3นะครับจะเป็น 1
1
2
1 2
ครับ3จะเป็นดีดนิ้ว
3
ครับ4ตบโต๊ะ
4
5
5
6
6
7ครับผมจะครบ7จังหวะพอดี ส่วนท่าที่4ก็จะเป็น1 2
3 4 5 6 7
ครับผมทีนี้เนี่ยเราจะมาลองทำรวมกันดูทั้ง4ท่าเลยทำท่าละ7 2ครั้งเท่ากับเป็น14จังหวะ
ค่ะ
ครับผม เริ่มเลยครับ
ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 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 1 2 3 4 5 6 7
ครับผม
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนไงคะ เช่นตอนเช้านะคะ เราก็ต้องกระตุ้นสมองกันนิดนึง หรือว่าจะเป็นช่วงระหว่างคาบเรียนค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่เราจะแบบตั้งใจเรียนใช้สมองเรียนนะคะ
ใช่ครับงั้นวันนี้พี่แพรและพี่บีมก็ต้องขอลาน้องๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ ด้วยวันนี้นะคะ สำนักการศึกษามหาวิทยาลัยโรงเรียนค่ะส่งมอบมาให้กับนักเรียน ได้ดูกันนะคะ เริ่มละเรียนกันดีกว่าจ้าวันนี้นะคะ หนังสืออุปกรณ์พร้อมนะคะ เกี่ยวเรื่องของการเขียนย่อความค่ะ ฝึกกันนะจ๊ะ การเขียนย่อความนี้เป็นการเขียน เรียบเรียงนะคะใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านแล้วก็ที่ฟังตามความเข้าใจของผู้ย่อนะคะ ย่อความนะคะ หรือว่าผู้ที่มีทักษะในการย่อสามารถนำไปพัฒนาการเรียนโดยย่อเนื้อหาของบทเรียนไว้อ่านทบทวนได้นะคะ ย่อเนื้อหา ที่ศึกษาค้นคว้าในห้องสมุด หรือสื่อ หรือจากสื่อการเรียนรู้ต่างๆรวมทั้งการใช้เครื่องมือในการแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ ฝึกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการย่อความอ่านหนังสือแล้วย่อความให้ได้ ใจความสำคัญของเรื่องนั้นคืออย่างไรนะคะมาดูหลักการค่ะ ว่าเรามีหลักการอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะก็บอกว่าอ่านหรือฟังเรื่องที่จะย่อให้เข้าใจ บางคนอ่านเที่ยวเดียวไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องก็ต้องอ่านหลายเที่ยวหน่อยนะคะอ่าน เพื่อให้เข้าใจ 2. จับใจความสำคัญหรือสาระสำคัญของเรื่องให้ได้นะคะ 3. ใช้สำนวนภาษาของผู้ย่อเองสำคัญค่ะ สำนวนของผู้เขียนไม่เอาแต่เป็นสำนวนของผู้ย่อเองใครย่อก็ใช้สำนวนของตัวเองนะคะโดยไม่เปลี่ยนแปลงเนื้อหาอย่าเปลี่ยนแปลงเนื้อหาด้วยนะคะ เปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่1หรือว่าบุรุษที่2เป็นสรรพนามบุรุษที่3ให้ใช้สรรพนามบุรุษที่3ในการย่อความนะคะ ต้อง ข้อความที่ ย่อนะคะเล่าเรื่องตอนใดที่มีเครื่องหมายอัญประกาศค่ะนักเรียน ให้สรุปใจความแล้วก็ ไม่ใส่เครื่องหมายอัญประกาศนะคะคือเครื่องหมายในคำพูดนั่นเองนะคะ เครื่องหมายอัญประกาศนะคะแล้วก็บอกที่มาของเรื่องที่ย่อด้วยนะจ๊ะ มาดูรูปแบบการย่อ แน่นอนนะคะเราต้องเขียนตามรูปแบบการย่อด้วยเวลา หลายคนไปสอบโอเน็ตนะคะคุณครูเคยไปคุมสอบโอเน็ต เคยเห็นนะคะหรือว่าข้อสอบโอเน็ตที่เคยเห็นเคยเจอเขาจะมีให้นักเรียนเขียนย่อความด้วยนักเรียนไม่รู้จัก รูปแบบการย่อความนะคะเราต้องรู้ว่าย่ออะไร ต้องมีรูปแบบด้วยย่อข่าวเรื่องอะไรจากที่ไหน ย่อข่าวเรื่องจุดจุดจุด อุบัติภัยจากอะไรรถยนต์อะไรก็ว่าไป จากหนังสือพิมพ์อะไรก็ว่าไป ความว่าสำคัญนะคะคำว่าความว่า ความว่า ความว่าทุกครั้งต้องมีนะคะ ย่อคือเป็นการให้เกียรตินะคะ ว่าย่ออะไรจากที่ไหนเป็นการให้เกียรติที่มาด้วยนะคะ ย่อข่าวจากที่ไหน ย่อบทความเรื่องอะไรจากอะไรของใครล่ะ ใครเขียนล่ะบทความนี้ ย่อนิทานเรื่องจากไหนล่ะ ย่อนิทานเรื่องจากหนังสือ อ่านเล่นอะไรก็ว่าไปนะคะ ของใครล่ะ นิทานอีสปความว่าอะไรประมาณนี้นะคะ รูปแบบการย่อต้องจำด้วยนะคะ ว่าย่ออะไร ย่อนิตยสาร ย่อการฟัง ย่อปาฐกถา ย่ออะไรต่างๆนะคะ ต้องตามรูปแบบด้วยนะคะ นักเรียนอ่านนิทานต่อไปนี้แล้วศึกษาแล้วก็เขียนย่อความด้วย แพะหลงกลค่ะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครู สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งตกลงไปในบ่อน้ำ มันพยายามที่จะตะกายขึ้นจากบ่อแต่ไม่สำเร็จ ขณะนั้นมีแพะตัวหนึ่งเดินมากระโชกหน้าที่บ่อ และมองเห็นสุนัขจิ้งจอกอยู่ในบ่อนั้น มันจึงร้องถามว่า เป็นไงสหาย น้ำในบ่อนั้นคงมีมากและอร่อยสินะ สุนัขจิ้งจอกจึงตอบกับแพะว่า ลงมากินด้วยกันสิเพื่อน น้ำในบ่อนี้ทั้งเย็นทั้งหวาน และก็มีมากเสียด้วย ข้ากินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หายอยาก สหายลงมาสิ แพะได้ฟังดังนั้นก็กระโจนลงไปในบ่อตามคำชักชวนของสุนัขจิ้งจอกทันที สุนัขจิ้งจอกถือโอกาสจึงเหยียบเขาแพะกระโดดขึ้นจากบ่อได้ มันตะโกนบอกแพะว่า ถ้าเจ้ามีสมองสักครึ่งหนึ่งของหนวดเคราเจ้า เจ้าก็คงจะต้องมองให้แน่เสียก่อนที่จะกระโดดลงไป ข้าไปละสหายหน้าโง่ นิทานอีสปนะคะ สอนเด็ก โดยครูพรสำนักพิมพ์เสริมวิทย์บรรณาคารนะคะพุทธศักราช 2524 นี่คือบอกที่มาด้วยนะคะ เวลาเราจะย่อเราอ่านแล้วเราต้องบอกที่มาด้วยว่าย่อนิทานเรื่องอะไรเรื่องแพะหลงกลนะคะ จากไหนล่ะ จากสำนักพิมพ์จากอะไรล่ะ นิทานอีสปฉบับที่เท่าไหร่นะคะ ดูนะคะ ย่อนิทานแพะหลงกลจากนิทานอีสปฉบับสอนเด็กของครูพรนะคะสำนักพิมพ์เสริมวิทย์บรรณาคารความว่าสำคัญด้วยนะคะ ความว่าบอกที่มาเสร็จบอกชื่อเรื่องบอกที่มาเสร็จแล้วก็ต้องมีความว่าด้วยนะคะ แล้วก็ย่อสั้นๆ โดยใช้สำนวนของผู้ย่อเองนะคะ และให้ได้ใจความสำคัญด้วย เขาสรุปได้ว่าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งตกลงไปในบ่อน้ำและพยายามที่จะขึ้นจากบ่อแต่ไม่สำเร็จเพลินมีแพะตัวหนึ่งผ่านมาสุนัขจิ้งจอกจึงออกอุบายชวนแพะให้ลงมาดื่มน้ำในบ่อด้วยกัน แพะไม่ทันคิดจึงกระโดดลงในบ่อสุนัขจิ้งจอกจึงเหยียบเขาแพะกระโดดขึ้นจากบ่อนั้นได้ นี่ย่อได้ประมาณ 3-4 บรรทัดเกือบ4บรรทัดไปนะคะ นี่ย่อสั้นๆค่ะ อ่านแล้วนะคะ ฝึกด้วย ครูมีคลิปวิดีโอการหลักการย่อความมาให้ไว้
การเขียนย่อความ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการเขียนบันทึกความรู้กันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักการย่อความบ้างนะครับ ส่วนการย่อความคืออะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ ครูครับ ผมมีข้อสงสัยครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ ถามมาได้เลย
ผมอ่านเนื้อเรื่องในหนังสือครับ แต่อยากจะย่อให้มีเนื้อหาน้อยลง แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะเริ่มตรงไหนดี คุณครูช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ได้สิจ๊ะ ในการเขียนย่อความนั้น ก่อนอื่นเราจะต้องสรุปใจความสำคัญของเรื่องก่อน ซึ่งมีวิธีการดังนี้จ้ะ ขั้นตอนแรก เราควรที่จะอ่านเรื่องที่จะย่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ซะก่อน ต่อมาก็ให้หาคำ กลุ่มคำ หรือประโยคสำคัญในเรื่อง เพื่อจับใจความสำคัญ ในการเขียนนั้นจะต้องใช้ภาษาง่ายๆ กระทัดรัด เป็นสำนวนของตนเอง เขียนให้ได้ใจความครบถ้วน และสุดท้ายต้องบอกที่มาของเรื่องที่ย่อได้จ้า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ครูจะยกตัวอย่างคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่สำคัญในเรื่องมาให้ดูก็แล้วกันนะจ๊ะ แต่เอ๊ะจะเป็นเรื่องอะไรดีนะ
เรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์ที่เราเพิ่งเรียนกันได้ไหมครับ
ได้เลยจ้า
เอาเลยครับน้องๆ ก่อนที่เราจะไปดูการย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์นั้น เราไปอ่านเนื้อหาเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์กันก่อน เรามาดูการย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์กันเลยครับ
ตัวอย่างคำ กลุ่มคำ หรือประโยคสำคัญในเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์ก็จะมี โรคเอดส์สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัส ระยะฟักตัวของโรค เมื่อจำนวนไวรัสเพิ่มขึ้น ภูมิคุ้มกันของร่างกายจะเสื่อมลงเสื่อมลง อาการของโรค การปฏิบัติตนให้ปลอดภัยและการติดต่อของโรค และประโยคสุดท้าย คือวิธีการตรวจโรคจ้ะ รู้จักกับคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่สำคัญในเรื่องกันไปแล้ว คราวนี้ท็อปก็มาดูตัวอย่างการย่อความบ้างนะคะ แต่ครูจะต้องหาตัวอย่างก่อน
ได้เลยครับ ระหว่างที่เรารอคุณครูหาตัวอย่างการย่อความอยู่นั้น เราพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลย เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
นี่ไง ครูเจอแล้ว เรามาดูพร้อมกันดีกว่า นี่เป็นตัวอย่างจากรุ่นพี่ที่เคยเรียนปีที่แล้ว ย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์จากหนังสือเรียนสาระการเรียนรู้พื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กระทรวงศึกษาธิการ หน้า 117 ถึง 118 ความว่า โรคเอดส์เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เมื่อเชื้อไวรัสชนิดนี้เข้าสู่ร่างกาย จะมีระยะการฟักตัวเป็นปี หรือมากกว่า 10 ปี ผู้รับเชื้อไวรัสเอดส์ระยะแรกๆ จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แต่เมื่อไวรัสเพิ่มจำนวนมากขึ้น ภูมิคุ้มกันร่างกายของผู้ป่วยจะเสื่อมลงเรื่อยๆ ทำให้ติดเชื้อโรคได้ง่าย และเสียชีวิตในที่สุด อาการของโรคเอดส์ที่ปรากฏ เช่น ต่อมน้ำเหลืองโตทั่วตัว เป็นเชื้อราในปาก ปอดอักเสบรุนแรง และอื่นๆ เมื่อพบผู้เป็นโรคเอดส์เราไม่ควรรังเกียจ แต่ควรระมัดระวังปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ได้แก่ ไม่มีเพศสัมพันธ์ หรือรับเลือดจากคนที่เป็นโรคดังกล่าว การตรวจเลือดเป็นวิธีที่ตรวจโรคนี้ได้ เป็นอย่างไรบ้างท็อป เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
คราวนี้ก็คงจะเขียนได้แล้วนะ
ขอบคุณมากครับคุณครูที่อธิบายให้ผมฟัง ถ้าอย่างนั้นผมไปเริ่มเขียนเลยดีกว่า การเขียนย่อความไม่ยากเลยนะครับน้องๆ และในครั้งหน้านั้นเรามารู้จักวิธีการเลือกหนังสือกันบ้าง วันนี้หมดเวลาลงแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
คุณครูโอด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ไม่ยากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ ย่อความอย่าลืมค่ะใช้สำนวนของผู้ย่อเองคำราชาศัพท์ครูย้ำอีกสักนิดหนึ่งนะคะคำราชาศัพท์ห้ามย่อ ให้ใช้คำราชาศัพท์ทับศัพท์ลงไปเลยนะคะ สรรพนามที่ใช้ในการย่อความนั้นก็คือสรรพนามบุรุษที่3เท่านั้นนะคะ อย่าลืมว่าต้องบอกที่มาเป็นการให้เกียรติก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการย่อความ ต้องบอกว่า ย่อเรื่องอะไรเอามาจากที่ไหนนะคะและความว่าต้องมีนะคะคำว่าควอามความความว่าต้องมีทุกครั้งด้วยนะคะ อย่าลืมย่อหน้าเวลาเขียนนะคะย่อความให้ย่อหน้าน้องอย่าเขียนชิดเส้นหน้านะคะฝึกด้วยนะคะย่อหน้าอย่างไรนะคะแล้วก็ความว่าเขียนต่อได้เลยนะคะการย่อความเป็นการนำใจความสำคัญของแต่ละตอนจากเรื่อง เรียบเรียงใหม่นะคะให้สอดคล้องกับเรื่อง สอดคล้องกันนะคะเพื่อ สื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นคือเกี่ยวกับเรื่องของการย่อความค่ะ นักเรียนค่ะแบบฝึกหัดค่ะของเรา เหมือนเช่นเคยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนนะคะการย่อความอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะจ๊ะ อยู่ในหน้า133ค่ะการย่อความ อ่านค่ะนักเรียนค่ะ อ่านนิทานนะคะความดีมีค่าอ่านเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนย่อด้วยอย่าลืมใช้รูปแบบของการย่อด้วยนะคะ ว่า ย่อเรื่องอะไรเอามาจากที่ไหนนะคะมาจากที่ไหนด้านล่างนี้มีบอกไว้นะคะเป็นนิทานอีสปนะคะ อย่าลืมบอกที่มาด้วยนะคะแล้วก็ต่อด้วยความว่า อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า133หน้า134ค่ะ ไม่ยากค่ะ ฝึกบ่อยๆเกิดความชำนาญนะคะ เจอกับคุณครูสมได้ใหม่ดีกว่านะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า